อำเภอนะครับ พัฒนานิคมนะครับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีของเราในวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่บรรยากาศของ มหาสงกรานต์นะครับงานไหลพัฒนานิคมในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรา นะครับโดยการนำของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของเราในวันนี้ที่ได้ร่วมกันจัดงานเพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอ พัฒนานิคมของเราได้ร่วมสนุกสนานกับบรรยากาศของประเพณีไทยประเพณีสงกรานต์และก็ได้ ลดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวันนี้ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กับบรรยากาศของงานในวันนี้นะฮะต้องกล่าวขอบพระคุณนะครับสำหรับทีมงานเจ้าภาพใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเป็นอย่างสูงที่ให้พวกเราวงวาสนาโคราชนะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศของงานไหลของพี่น้องชาวอำเภอพัฒนานิคมในวันนี้และที่ขาดไม่ได้นะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องท่านไหนที่ นะครับสนใจเครื่องดื่มนะครับวันนี้ท่านสจของเราแจกเครื่องดื่มฟรีนะครับผมนะพี่น้องสามารถนะครับไปรับได้ที่จุดจ่ายนะครับผมนะฮะเครื่องดื่มนะฮะกติกาให้ท่าน add ไลน์แจ้งชื่อเบอร์โทรนะครับณจุดจ่ายแล้วก็สามารถรับเครื่องดื่มได้ นะครับและที่ขาดไม่ได้นะฮะขอบพระคุณนะครับ ท่านสจที่ของเราด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในงานวันนี้ นะครับเดี๋ยวเข้าสู่บรรยากาศช่วงแรกๆกับพวกเรานะครับเมื่อสักครู่ก็ฝนโปรยปลายไปเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบ ระบบเสียงไปลางทางแล้วก็มอบความสุขพี่น้องเราในวันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศผลงานเพลงสนุกสนานในวันนี้ครับผมพวกเราวาสนาโคราช จากสังกัด เอ็ม เอ็ม Family เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมากับศูนย์รวมความบันเทิงครบรูปแบบ บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหมู่หกตำบลจอหอ ชุมชนหมู่บ้านสตาร์วิลล่าอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นี่คือศูนย์รวมความบันเทิงครบรูปแบบ บริหารงานโดยผู้นำทีมงานครับอาจารย์ใหญ่วาสนาโคราช รวมโดยกับขุมพลังเสียงจากทีมงานของพี่ไมค์ไลท์แอนด์ซาวในวันนี้ กับบรรยากาศเปิดโมหน้าเวทีอย่างเต็มรูปแบบของพวกเราในทีมงานชุดนี้เชิญครับ
สวัสดีงานเพลงในช่วงแรกๆนะครับผม จะช้าสักนิดสักหน่อยกันก่อนนะครับ
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มองเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล ทันที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหัวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ให้อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยังดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สวัสดีพี่น้องลพบุรีที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักกันก็พอ ไม่เคยคาดหวังเรียกร้องที่รอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดึงรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายนั้นสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังขยับเข้ามาใกล้ๆกันนะคะ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสู่ เพียงเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณเสียงปรบมือที่กำลังใดังขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะวันไหลเนี่ยสำหรับพี่น้องชาวพัฒนานิคมทุกๆท่านนะคะวันนี้ ยินดีมากๆนะคะยินดีที่ได้มาสร้างความสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวพัฒนานิคมนะจ๊ะวันนี้ คนไหนเป็นเศรษฐีขอเสียงหน่อย
โอ้โห
เอาล่ะวันนี้กูต้องได้ติ๊บไปต่ำกว่าสามหมื่นแท้ๆแล้วมึงเอ้ยมีแต่คนถูกหวย
นั่นเด่ มีทั้งเศรษฐีมีทั้งคนกำลังเศร้าครับผมโดยเฉพาะเรา
เอ อ <laughs> โดยเฉพาะเราใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรนะคะวันนี้ขอบคุณแกนนำนะคะจากสจตี้ของเราด้วยนะคะวันนี้พี่น้องท่านไหนที่นะคะอยากดื่มนะคะวันนี้สจตี้จัดเต็มกันเลยทีเดียว
ครับผม ครับผม โอ้โห
นะคะบริเวณด้านใต้สะพานลอยนะคะไปนะคะสแกนแล้วก็รับเครื่องดื่มที่เชิดเอ่อเพิ่มกำลังให้ของพวกเราเนี่ยคงจะไม่ต้องเน้นว่าเป็นอะไร
ครับ
นะคะเดี๋ยวขอน้องนี้ขออนุญาตขอตัวไปสแกนก่อนนะคะเพราะว่าก็ต้องการเหมือนกันเดี๋ยวเรามาจะเจอกันอีกในรอบหน้าส่งต่อให้กับนักร้องท่านต่อไปค่ะ
ครับผม